โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดูกล้องวงจรปิดบน PC นะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้ครับ เวลาเราซื้อกล้องวงจรปิดนะครับ ที่เป็นแบบอยู่ใน อินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บ Shopee หรือ Lazada นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นกล้อง Wi-Fi นะครับ ซึ่งแอปต่างๆเหล่านั้นนะครับ ก็จะติดตั้งบนสมาร์ทโฟนนะครับ หรือระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ซึ่งตัว Windows นะครับ มันไม่สามารถลงได้ครับเพราะณตอนนี้นะครับเป็น Windows 11 นะครับมันสามารถลงแอป Android ได้นะครับ Windows นะครับก็สามารถดูกล้องวงจรปิดได้นะครับ ถ้า ทุกท่านนะครับ อยากดูกล้องวงจรปิดนะครับ ก็สามารถทำตามผมได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ในเครื่อง PC ของท่านต้องทำการเปิด นะครับ Visualize นะครับ Visualization นะครับ ตัวนี้ครับ ซึ่งเป็น number ครับ ส่วนถ้าเป็น CPU AMD ก็ทำการเปิดนะครับ ของ AMD ครับ น่าจะเป็น AMD Visualization เหมือนกันนะครับการเปิดก่อนนะครับ หลังจากเปิดแล้วนะครับ โอเคนะครับ หลังจากท่านเปิดแล้วครับท่านทำการนะครับ ก็มาที่ตัว Windows System นะครับ Subsystem for Windows เดี๋ยวลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ครับ ผมลองทำการกด Get in นะครับ ซึ่งมันทำการเรียก Microsoft Store ขึ้นมาให้นะครับ ซึ่งเป็นตัวนี้นะครับ กด Install ตอนนี้นะครับต้องนะครับเป็น Windows 11 เท่านั้นนะครับ Windows 10 ยังไม่สามารถติดตั้งตัวนี้ได้นะครับ ก็จะทำการดาวน์โหลดขึ้นมานะครับรอสักครู่นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น App Store ของ Amazon นะครับ กด next นะครับ โอเค ก็จะทำการ restart PC ของท่านนะครับ ผมก็จะทำการ restart นะครับ ก็ทุกท่านก็ restart ตามผมนะครับ โอเคครับ หลังจากผมทำการ restart แล้วครับ ก็จะมาดูว่าไอ้ตัวที่เราติดตั้งไปมัน อยู่ไหนครับ ถ้าทุกท่านคลิกปุ่มไอ้ตัวนี้ครับ ปุ่ม Windows จะไม่เห็นนะครับ ก็ กด All App ก็ได้นะครับกด All App มันจะมีชื่อว่า Windows Subsystem for Android ครับ กดเข้าไปครับก็จะหน้าแบบนี้ครับขึ้นมานะครับ หน้านี้นะครับ เราจะทำการโหลดแอปกันนะครับ ว่าทำไมว่าเราจะเอามา config ยังไงต่อครับ โอเคหลังจากได้มาครับ ก็ทำการเปิดนะครับ ให้ท่านกดนะครับ เรียกว่าเวลาใช้ได้เร็วขึ้นครับแล้วก็เปิดรีโมทโหลดนะครับ
หลังจากนั้นขั้นทำการเข้าเว็บไซต์ไอ้ตัวนี้นะครับ เพื่อทำการโหลด ADB ลงมาครับทำการดาวน์โหลดนะครับ เพื่อจะติดตั้งลงบน PC แล้วครับ ผมก็ทำการดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็ทำการแตกไฟล์ครับข้างในครับทำการ copy folder นี้ครับนะครับ copy มานะครับ copy ไว้ครับแล้วไว้ที่ไดรฟ์ C ครับทำไมไว้ที่ไดรฟ์ C ไว้ที่อื่นได้ไม่ได้ครับ เพราะว่าที่สาเหตุที่ไว้ที่ C เพราะว่ามันสะดวกต่อการ config นะครับ ตั้งแต่สะดวกนะครับ แต่ว่าผมทำที่ไดรฟ์ C นะครับ ก็เอาวางที่ไดรฟ์ C นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ เข้าเว็บไซต์นะครับ APKPure นะครับ เพื่อดาวน์โหลดแอปที่ต้องการครับ ผมก็จะทำการดาวน์โหลดแอป ที่ผมต้องการคือ ICC นะครับ ท่านทำการดาวน์โหลด APK ลงมานะครับ แล้วก็คลิกดาวน์โหลดนะครับ มันก็ได้ชื่อไฟล์ APK ขึ้นมายาวๆครับ ท่านก็สามารถจะ rename ก็ได้นะครับ หรือไม่ rename ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะไม่ลองไม่ rename ก่อนนะครับ ผมก็ทำการดาวน์โหลดมาแล้วผมทำการ copy ไฟล์นี้ครับ ไว้ที่ C นะครับ ไว้ในโฟลเดอร์ที่เราเตรียมไว้นะครับ copy กันครับ copy โอเคนะครับ ไว้ใน C นะครับ แล้วก็ โฟลเดอร์นะครับนะโฟลเดอร์ PS2 นะครับทำการวางตรงไหนก็ได้ครับนะครับ วางลงนะครับ โอเค เรียบร้อยเท่านี้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะทำการติดตั้ง install ครับ โดย IP เนี่ยเราจะไม่ขึ้นครับเราใช้ IP นะครับ เราทำการกด refresh ทีนึงครับ จะมี IP ขึ้นมานะครับ เราใช้ IP ตรงนี้นะครับ ในการ connect ติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเราใช้ Windows Terminal นะครับ เดี๋ยวไม่ดูนะครับว่า เราใช้ Terminal มันจะใช้ได้ไหมนะครับ ก็พิมพ์คำสั่งนะครับ adb นะครับ ในท่าน copy ชื่อไฟล์นี้ไว้นะครับ เห็นครับผมคิดว่าเราลอง rename ดีกว่าครับ เพื่อความ คีย์ง่ายๆครับ นะครับเดี๋ยวเราดู IP ครับ ADB Connect นะครับ IP นี่ครับที่เราใช้ครับผมลองใช้ IP ตัวที่เป็น เนี่ยฮะ ดูว่า connect ได้ไหมไม่ได้นะครับ โอเค เราจะทำการปิดนะครับเราจะลองใช้ตัว command แล้วก็นะครับ command prompt นะครับตัวนี้เป็นตัว PowerShell ไม่ได้ครับนะครับ command prompt ที่ขวาครับแล้ว run admin นะครับ หน้าจอนี้นะครับ โอเค ADB connect นะครับ เข้ามาที่ CD นี่ก่อนนะครับ แล้ว ADB connect นะครับ เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ก่อนนะครับแล้วก็ ADB connect นะครับ ตาม IP นะครับ ผมกำลังบอก IP นะฮะ ตอนแรกเนี่ยผมลองใช้ IP ตัวนี้นะครับมันจะได้ไหมนะฮะ นี่ครับ เฟนะครับโอเค fail นะครับ fail ถือว่า IP ตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมใช้ตัวที่เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น ตัวเป็น developer mode นะครับ ตัวนี้ครับกด connect นะครับ ADB connect นะครับทุกอย่างอยู่ในโฟลเดอร์ PS2 นะครับ โอเคนะครับ connect เรียบร้อยนะครับได้แล้วนะครับตัวนี้นะครับ โอเคเราทำการต่อไปผมจะทำการติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับที่ผมได้ copy ไว้ที่ใน C PS2 นะครับ ตัวนี้นะครับมี ไปทำการ ผมขอ rename ก่อนนะครับ ไม่ต้อง rename copy ไว้ข้างนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับกดโอเค <coughs> NV install นะครับมาเรื่อยนะครับ โอเคนะครับวิธีนี้นะครับมันจะไม่สามารถ connect ได้นะผมต้องใช้อีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมลอง rename ดูก่อนครับว่าได้ไหมนะครับ เอาง่ายๆนะครับลอง rename ดู ถ้า ท่านสนใจก็สามารถทำตามได้ครับก็จะสลายเวลาดูนิดนึงครับซึ่งผมนะครับใช้ไมค์นะครับไม่ได้ใช้ไมค์ดีแต่อย่างใดครับก็เป็นใช้ไมค์ธรรมดาครับเสียงมันอาจจะไม่นุ่มนวลนะครับ ก็ยังไม่ได้นะครับ มันมีวิธีครับนะครับแล้วใช้ developer mode นะครับ มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งในการใช้คำสั่งครับ เดี๋ยวผมทำการ list แบบนี้ขึ้นมาครับคำสั่งนี้ครับ ทุกท่านเห็นไหมครับว่าจะมี emulator ตรงกลางนะครับ เห็นไหมครับว่ามันต้องใช้คำสั่งแบบนี้ครับ ในการ install อีกรอบหนึ่งนะครับ ให้ดูอีกรอบนึงครับนี่ฮะ ก็ adb connect นะครับ เดี๋ยวผมไม่ถนัดพิมพ์นะครับกลัวมันพลาดนะเดี๋ยวผมขออนุญาต copy แล้วกันนะครับ เพื่อความรวดเร็วครับ สามารถ copy ได้นะครับ หรือว่าคีย์ได้ครับตัวนี้ครับ คีย์ยาวๆเนี่ยนะครับ นี่เนี่ย ลองลากเมาส์ดูจะคีย์ได้ copy ได้ไหมนะ โอเคลองดูนะครับเราทำการลบ Ctrl C นะเดี๋ยวทำการ ลบมันทิ้งนะครับ Ctrl V ไม่ได้ครับความพิมพ์เอาแล้วนะครับ ตามนั้นนะครับ พิมพ์ ตรงนี้ครับก็ทำการลบนะครับ ลองลบเป็นชื่อแอปของเราครับ ที่อยู่ใน CPS2 ครับ ACC ทำการติดต่อครับ นี่เห็นไหมครับ ก็ ติดตั้งได้สำเร็จนะครับนี่นะครับ ก็เรียบร้อยเปิดดูครับ นี่มีแอป ACC มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็สามารถดูกล้องวงจรปิดได้ครับเดี๋ยวผมทำการเปิดตัวท่านดูก่อนครับ เดี๋ยวผมขอล็อกอินก่อนนะครับ นะครับวิธีการก็ง่ายมากนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็ทุกท่านสละเวลาดูก็สามารถทำได้นะครับ มันก็สามารถดูกล้องบน PC ได้นะครับ เย้นะครับสามารถดูได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ล็อกอินทุกท่านดูครับว่าสามารถดูได้จริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่า ดูไม่ได้ครับนี่นะฮะ ดูได้ครับ นี่ครับ เป็นกล้องที่ผมใช้อยู่บนสมาร์ทโฟนจริงๆนะครับ โอเคติดเป็นหมดครับ นี่นะฮะ นี่ครับ รู้สึกว่าเร็วด้วยนะครับ นี่ฮะ แอปพลิเคชันนะครับเหมือนมันเหมือนกับแอปบนมือถือเลยนะครับ นี่ครับ สามารถ เลื่อนได้นะครับ โอเค ก็ขอจบขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับผม